ที่เห็นนี้คือ Visit Center นะคะ เป็นจุดแนะนำการท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ของรัฐ บี ซี หรือ British Columbia สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกับมาดามติ้งอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มาดามติ้งพาคุณผู้ชม เข้าไปเที่ยวที่ Emerald Lake นะคะ ตอนนี้มาดามติ้งกลับออกมาแล้ว แล้วจะพาคุณผู้ชมไปชม Natural Bridge นะคะ
Deep in the shadow,
ในช่วงฤดู
I know it's hard.
หนาวนะคะ อากาศที่นี่
Put one foot in front of the other.
บริเวณเทือกเขาล็อกกี้นะคะคุณผู้ชม
Ah, so far as the echo,
อากาศจะหนาวเย็นมากๆเลยค่ะ
where do we start?
หนาวติดลบถึง ห้า สิบถึงห้าสิบห้า
You can learn to discover a million stars.
องศา เลยนะคะ ทำให้แม่น้ำกลายเป็นน้ำ แข็ง
Here in the shadow,
แข็งตัวนะคะ
I know you're scared.
ตรงนี้คือ
Take my hand together,
Natural Bridge นะคะคุณผู้ชม
we'll make a stand.
มาดามติ้งพามาชม
We've got to fight to find a way.
ความงาม ตามธรรมชาติ ของ แม่น้ำแล้วก็
Dare to fall to find out what to say.
น้ำตกเล็กๆตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชม
No more hate.
ถ้าเป็นช่วงฤดู หนาวนะคะตรงจุดนี้นะคะ
Just admit that you're just afraid.
หิมะจะรวมตัวกันกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็
Time to let go of all your
เกาะตัว กันคล้ายๆหินงอกหินย้อยนะคะตรงจุดนี้ค่ะ
fears and pride. Stand up beside me,
เหมือน อุโมงค์เหมือนถ้ำเลยนะคะกว้างแล้วก็สูงมากนะคะ
don't you hide. We can build a better place
ปีนี้มาดามติ้ง มาไม่ทันค่ะคุณผู้
if we can just find a way.
ชมมันละลาย แล้วค่ะ
Then we can live a better day.
กลายเป็นน้ำแล้วนะ คะ เอา ไว้โอกาสหน้านะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ถ้ามาดาม ติ้งมีโอกาสได้ มาในช่วงฤดูหนาวปีหน้านะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ก็จะเก็บ บรรยากาศที่นี่ ไปฝากคุณผู้ชมให้ได้รับชมด้วยนะคะ
We should be equal, children living free.
สีน้ำสวยมากๆเลยค่ะ
All together, one and all, let's build a dream.
เดินข้ามไปกันอีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะคะ ไปชมอีกบรรยากาศอีกด้านหนึ่งกันค่ะ ธรรมชาติที่นี่สวยงามมากๆนะคะคุณผู้ชม อยู่ที่ Yoho National Park นะคะ ในรัฐ British Columbia หรือว่า บี ซี ค่ะ เป็นพรมแดนที่ติดต่อกับรัฐอัลเบอร์ตา เมืองที่มาดามติ้งอาศัยอยู่นะคะ สวยนะคะคุณผู้ชมดูสิ เขาเรียกว่า Natural Bridge คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ทางเดินขึ้นมาจุดนี้นะคะ จากสะพานขึ้นมาตรงจุดนี้ ถนนยากมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ทางมันก็ลื่นนะคะ เพราะว่าหิมะมันกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ด้านบนมันจะเป็นหิมะนะคะ แต่ด้านล่างมันจะเป็นน้ำแข็ง เดินนี่กลัวลื่นมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติของป่าสนดงสนนะคะ ประเทศแคนาดา ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติอยู่นะคะ ยิ่งรัฐอัลเบอร์ตาเมืองที่มาดามติ้งอยู่ เป็นรัฐที่มามาดามติ้งอาศัยอยู่นะคะ อยู่ในเขตเทือกเขาล็อกกี้ จะยังคงอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติและป่าเขาอย่างมากๆเลยค่ะ คลิปนี้มาดามติ้งถ่ายทำเมื่อปลาย เมื่อเมื่อช่วงกลางเดือนนะคะ กลางเดือนมิถุนายนค่ะ หิมะก็เริ่มละลายกลายเป็นน้ำแล้วนะคะ มาดามติ้งขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกับมาดามติ้งมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ท่านที่ดูไม่จบขอให้ดู สาม สี่ ห้า นาทีก็ดีนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน และจะได้เป็นเพื่อนต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะมาดามติ้งเดินทางกลับแคลการีแล้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม